ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินตามโครงการโรงเรียนคุณภาพ มิติที่ 2 ผู้บริหารคุณภาพด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทับพระยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 5 หมู่ 8 ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 163 คน บริหารงานโดย นางสุดาพรชูชื่น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับพระยา วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านทับพระยา เน้นการจัดการศึกษาให้หลากหลาย โดยเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ควบคู่เทคโนโลยี ชุมชนร่วมประสาน บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ ร่มรื่น น่าอยู่ ข้อมูลด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านทับพระยา ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 15 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วมจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน ข้อมูลด้านอาคารสถานที่ของโรงเรียนบ้านทับพระยา ประกอบด้วย อาคารเรียนมัธยม อาคารเรียนประถม อาคารเรียนปฐมวัย โรงอาหาร ห้องสมุด โรงกรองน้ำ ห้องน้ำ สนามเด็กเล่น ห้องพยาบาล ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องประชุม ห้องธุรการ สนามกีฬาประกอบด้วย สนามฟุตบอล สนามตะกร้อ สนามวอลเลย์บอล สนามบาส สนามเปตอง และบ่อปูนซีเมนต์เลี้ยงปลาดุก โรงเรียนบ้านทับพระยาได้ดำเนินการตาม TPYT Model ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA ดังนี้ T คือ Target หมายถึงเป้าหมาย โรงเรียนบ้านทับพระยาได้กำหนดตั้งเป้าหมายในการทำงานอย่างชัดเจน โดยวิเคราะห์จากบริบทของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายและเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน และเกิดการพัฒนาในทุกๆด้าน P คือ Preparation หมายถึงการเตรียมความพร้อม มีการวางแผนในการบริหารจัดการโรงเรียนทั้งภายในและภายนอก โดยเน้นการทำงานเป็นทีม การร่วมประชุม วางแผนการดำเนินงาน ร่วมกับคณะครูและผู้เกี่ยวข้อง เพื่อรับรู้และสร้างความเข้าใจที่ตรงกันในการดำเนินการ Y คือ Young Blood หมายถึง สิ่งใหม่ๆ โรงเรียนบ้านทับพระยาได้นำสิ่งใหม่ๆ วิธีการที่หลากหลาย ในกระบวนการเรียนรู้ มาปรับใช้เพื่อให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 T คือ Technology หมายถึงเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านทับพระยา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริหารงาน และการจัดการเรียนรู้ของครู ให้มีความสะดวกและทันสมัยมากยิ่งขึ้น E คือ Evaluation หมายถึงการประเมิน โรงเรียนบ้านทับพระยา มีการนิเทศ ติดตาม วัดผลและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบและสม่ำเสมอ นำผลการประเมินมาอภิปราย ด้วยกระบวนการ PLC เพื่อหาแนวทางแก้ไข และพัฒนาเพิ่มเติมให้สถานศึกษามีศักยภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป A คือ Ability หมายถึงศักยภาพ โรงเรียนบ้านทับพระยาได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีการพัฒนาตนเอง โดยการส่งบุคลากรเข้ารับการอบรมในด้านต่างๆ ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล และส่งเสริมให้พัฒนาด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง M คือ Management หมายถึงการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านทับพระยาได้มีการบริหารจัดการโดยกระบวนการ School Based Management โดยมีการบริหารแบบกระจายอำนาจ และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โปร่งใส ตรวจสอบได้ จากการดำเนินงานตามโมเดล TPY Team นำมาสู่การพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามโครงการ My School Project ซึ่งในวันนี้จะขอนำเสนอมิติที่ 2 ผู้บริหารคุณภาพ ตามตัวชี้วัด ดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านทับพระยา มีการบริหารงานวิชาการอย่างเป็นระบบ ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม วัดผลและประเมินผล นำมาสู่การทำวิจัยชั้นเรียน และการทำ PLC พร้อมทั้งสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ แยกตามตัวชี้วัดได้ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารหลักสูตรสถานศึกษา ได้มีการประชุม จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวิเคราะห์หลักสูตร ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน ซึ่งได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้ความเห็นชอบ และนำหลักสูตรมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร เมื่อสิ้นสุดปีการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริม สนับสนุนให้ครูจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โรงเรียน BANTAPPRAYA ยังเป็นโรงเรียนแกนนำที่เข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ตามทักษะการเรียนรู้ 3R 8C ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อและนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการเข้านิเทศชั้นเรียน ติดตามการจัดการเรียนรู้ นำผลการนิเทศมาใช้ในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป
มีกบตัวใหญ่อยู่ในกระเป๋าคุณป้าใครไม่พร้อมอีกรอบนึงไหม พร้อมไหมคะ อีกรอบนึงไหมคะอ่ะอีกหนึ่งรอบหนึ่งสองสาม มีกบตัวใหญ่อยู่ในกระเป๋าคุณ
ตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารการวัดและประเมินผล มีการจัดทำคู่มือการวัดผลและประเมินผล ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา จัดทำปฏิทินวิชาการ และปฏิทินงานวัดผล เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สนับสนุนให้ครู วัดผลและประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย คำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน มีการนิเทศ กำกับติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 4 การนิเทศภายใน มีคำสั่งแต่งตั้งและกำหนดผู้รับผิดชอบงานนิเทศภายในโรงเรียน จัดทำแผนการนิเทศ และปฏิทินการนิเทศภายใน ดำเนินการนิเทศตามปฏิทินการปฏิบัติงาน นำผลการนิเทศมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ และการนิเทศภายในสถานศึกษาต่อไป
ภาษาอังกฤษอะไรคะ สีส้มออะไร ภาษาอังกฤษ orange สี โอเค
ตัวชี้วัดที่ 5 การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษา มีการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ มีทะเบียนสื่อ นวัตกรรม มีการนิเทศติดตามผลการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในสถานศึกษา ตามแผนการนิเทศชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 6 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการกำหนดนโยบายในการแก้ไขปัญหา คือการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูมีการดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยการสอนซ่อมเสริม จัดทำวิจัยชั้นเรียน มีการนิเทศ ติดตาม นำผลการวิจัยไปใช้พัฒนา พร้อมทั้งสนับสนุนให้มีการเผยแพร่ผลงาน ผ่านทางเว็บไซต์ และจดหมายข่าว เป็นต้น
เยี่ยม ให้เวลา2 วิมือของใครของมัน ของใครของมัน ของใครของมัน อ้าวฝึกเสร็จแล้วใช่ไหมสลับ
ตัวชี้วัดที่ 7 การประกันคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำคำสั่งการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดทำโครงการเพื่อรองรับการประเมินภายนอกของสถานศึกษา มีการขยายผลการดำเนินงาน แนวทาง และหลักการวิธีการประกันคุณภาพการศึกษา ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน สะท้อนผลการดำเนินงาน นำผลการประเมินมาเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบาย และแนวปฏิบัติของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จากการดำเนินการตามตัวชี้วัดในด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการพบว่า ระบบบริหารงานด้านวิชาการของโรงเรียนสูงขึ้น โดยโรงเรียนได้รับการยอมรับจากบุคลากรในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง และทุกภาคส่วน ด้านที่ 2 การส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียน BANTAPPRAYA มีการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมของทุกคนในโรงเรียน รับฟัง และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับบุคลากรในโรงเรียน พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งส่งเสริม สนับสนุนครู และบุคลากรในโรงเรียน ให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ เห็นความสำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน บริหารจัดการเรื่องของการเงิน งบประมาณ และสินทรัพย์ของโรงเรียนอย่างโปร่งใส พัฒนาอาคาร สถานที่ และสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ โดยแยกตามตัวชี้วัดได้ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียน BANTAPPRAYA มีแผนพัฒนาการศึกษา พร้อมทั้งแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา มีการดำเนินโครงการ กิจกรรมต่างๆ ในทั้ง 4 ฝ่ายงาน อย่างโปร่งใสและเป็นระบบ เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการยกย่อง ชื่นชม ครูที่มีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์ ให้มีขวัญและกำลังใจในการทำงานอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารแบบมีส่วนร่วม ได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา จัดตั้งกลุ่มภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อประสานงาน และระดมทรัพยากร สนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ดำเนินการตามแผน นำผลการพัฒนามาเผยแพร่ให้แก่ครู เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการเผยแพร่ข้อมูล ผ่านทางเว็บไซต์ และจดหมายข่าวอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 4 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริม สนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการรับฟังความคิดเห็น พร้อมทั้งวางแผนการสรรหา พัฒนาต่อยอด ให้ครูมีคุณลักษณะให้เหมาะสมกับมาตรฐาน และภาระงาน มีการยกย่อง ชมเชย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ครู ที่มีผลงานและการพัฒนาตนเองที่ประจักษ์ชัด ตัวชี้วัดที่ 5 การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามขั้นตอน มีการกำกับ ติดตาม ให้ครูรายงานการเยี่ยมบ้าน สรุปเป็นข้อมูลสารสนเทศ เผยแพร่ และประชาสัมพันธ์งานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารจัดการการเงิน งบประมาณ และสินทรัพย์ มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ถูกต้องตามระเบียบ กฎหมาย โปร่งใสและตรวจสอบได้ มีแผนการใช้งบประมาณประจำปี พร้อมทั้งจัดทำทะเบียนคุมการจ่ายเงิน มีการติดตาม การรายงานผลอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 7 การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนผังอาคารสถานที่ของโรงเรียน ดำเนินการจัดการอาคารสถานที่ให้มีประโยชน์ เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา มีคำสั่งปฏิบัติหน้าที่เวรยามรักษาความปลอดภัยในวันหยุดราชการ ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน พร้อมคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข จากการดำเนินงานตามตัวชี้วัดในด้านที่ 2 การส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาพบว่า ระบบบริหารงานทั่วไป การเงิน พัสดุ และการบริหารงานบุคคลของโรงเรียน มีการพัฒนาสูงขึ้น โดยโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน มีความพร้อมทางด้านอาคาร สถานที่ บุคลากรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่มาประเมินโครงการโรงเรียนคุณภาพ มิติที่ 2 ผู้บริหารคุณภาพ พร้อมทั้งให้คำแนะนำ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป ขอบคุณค่ะ